ทำกินจริงๆอ่ะมันอยู่ได้แค่ ถ้าปลูกผักอย่างนี้นะครับ3 ปีมันจืดหนีไปฟันตรงนู้น ตรงนู้นอีก3 ปีหนีไปฟันตรงนู้นตรงนี้ก็ขายให้นายทุน
โครงการพัฒนาลุ่มน้ำลำตะเพินได้ช่วยเหลือพื้นที่ทำการเกษตรกว่า 300,000 ไร่ และได้สร้างอ่างเก็บน้ำ 12 แห่ง ฝายทดน้ำ 2 แห่ง ตามลำห้วยสาขาต่างๆ เพิ่มพื้นที่รับประโยชน์อีกกว่า 20,000 ไร่ นอกจากนี้ยังบริหารจัดการน้ำด้วยการก่อสร้างบ่อพักน้ำในพื้นที่การเกษตร และลำเลียงน้ำผ่านท่อ มีจุดปล่อยน้ำในแต่ละไร่ และฝายทดน้ำแต่ละแห่งจะมีหน้าที่ปล่อยน้ำเป็นเวลา หากน้ำไม่เพียงพอเกษตรกรก็สามารถแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบให้ปล่อยน้ำเพิ่มขึ้น ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับความจำเป็นเป็นพื้นฐาน ไม่เพียงสายน้ำที่หล่อเลี้ยงผืนดินของเกษตรกรเท่านั้น เมื่อที่ใดมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่นั่นย่อมมีความเจริญตามแนวคิดเรื่องบวร คือ บ้าน วัด ราชการ โรงเรียน จึงมีถนน โรงพยาบาล โรงเรียนเพิ่มขึ้นทำให้เกษตรกรไม่ทิ้งถิ่นฐานทำกิน ใช้ชีวิตบนแผ่นดินเกิดอย่างมีความสุขตามอัตภาพ
ชีวิตความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นครับ ถือว่าอยู่ได้เลยก่อนผมอยู่กรุงเทพนะครับ มาอยู่นี่แทบแย่แต่ตอนนี้ผมดีกว่าคนกรุงเทพแล้วครับ
คุณผู้ชมที่เคารพค่ะ รายการเพื่อสังคมสันติสุขค่ะ เราก็มาพบกันเพื่อที่จะได้พูดคุยว่าด้วยวิธีการใดบ้างนะคะที่จะช่วยทำให้สังคมเราเกิดความสันติสุขได้ และในช่วงเวลาที่ดิฉันมาทำรายการเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการน้อมนำเอาแนวพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัว ก็คือเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อสังคมสันติสุข เรามีแขกรับเชิญที่มีประสบการณ์ในการน้อมนำพระราชดำริไปสู่การปฏิบัติแล้วได้ผลหลายโครงการมากมาร่วมสนทนาอยู่ด้วยนะคะนั่นก็คือท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกในอดีตพลเอกพิเชษฐ์วิสัยจรค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่ ชมวิดีทัศน์กันเรื่องเกี่ยวกับฝาย
ครับ
ประสบการณ์ในการทำฝายของท่านมีไหมคะ
ก็อยากจะเรียนว่าเรื่องการทำฝายเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับสั่งมานานแล้ว
ค่ะ
แต่เพิ่งมาทำเมื่อไม่กี่ปี
ค่ะ
จริงๆแล้วควรจะทำมานานนะครับเพราะว่า แต่ว่าที่ไม่ทำเพราะอาจจะไม่มีความรู้
ค่ะ
ผมสมัยที่เป็นผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี นะครับ ได้ พยายามทำแบบชาวบ้าน ผมคิดว่าผมแน่แล้วผมก็เอากระสอบทุกปีเนี่ยเวลาพอหน้าแล้งเนี่ยผมจะกระสอบมากั้นน้ำตามลำห้วย
ค่ะ ค่ะ
ให้กั้นลำห้วย เยอะ
แบบที่เขากั้นน้ำท่วมป่ะคะ
ก็อันนึงคือจริงๆแล้วถ้าเรามองจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเนี่ย เราจะเห็น ร่องน้ำตามร่องเขาตามอะไรเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราได้ ส่วนใหญ่แล้วที่เราทำเนี่ยเรามักจะทำปลายน้ำก็เช่นลำน้ำยาวเป็น100-200
ค่ะ
เมตรเราอาจจะได้ไม่กี่ตัว และตรงปลายน้ำนี่ที่เราทำฝายเนี่ยพอทำปลายน้ำปั๊บมันจะมีปัญหาตรงไปนานๆจะมีทรายไปกองที่หน้าฝาย
อ่าฮะ ค่ะ
ตรงหน้าฝายเคยรับน้ำได้สัก100 ปี๊บ อาจจะเหลือสัก10 ปี๊บ20 ปี๊บเพราะทรายมันขึ้นมาเต็ม
ค่ะ
ที่พระเจ้าอยู่ไว้ทำก็คือทำลดหลั่นกันขึ้นไป สมมติว่าฝายตัวหนึ่งอาจจะทำได้เป็นร้อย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 จุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเอาร่องน้ำต่างๆเนี่ยเหมือนกับเป็นตุ่ม
อ่าฮะ
แต่ละจุดนี่ก่อนจะมาถึงเนี่ยมันจะมีตัวกรองทรายดักทรายดักหินและจะมีตัวขวาง
อืมค่ะธรรมชาติ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย ธรรมชาติ
เอื้ออยู่แล้ว
และใช้วัสดุตามธรรมชาติที่มีอยู่มาสร้าง
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยตอนผมเป็นผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีเนี่ย ผมได้ ติดต่อพลตรีไพรัตน์ทองจตุอดีตผู้บัญชาการกองพลทหารม้าอยู่ที่ทางเหนือทัพภาค 3ได้นำอาจารย์เพทายประทุมทองเนี่ย มาสอนพวกเราทำในอีสานในกองกำลังสุรีครั้งแรก
อ๋อ
สมัยที่หลายๆปีมาเป็น10 ปีมาแล้ว แล้วก็เราก็ได้ทำตามแนวชายแดนเทือกเขาพนมดงเล็กพนมดงรักที่ชายแดนไทยลาวไทยกัมพูชา
ค่ะ
นะครับ หลังจากนั้นพอผมได้เป็น แม่ทัพภาคที่ 4 ผมได้นำตรงนี้เนี่ยไปทำที่ภาคใต้ บางคนคิดว่าภาคใต้นี่มันจะมีความอุดมสมบูรณ์แต่จริงๆแล้วหน้าแล้งก็แล้งเพราะว่าป่าไม้มันหมดมันกลายเป็นสวนยางหมด
ค่ะ อ๋อเหรอคะเห็นฝนตกเยอะอยู่ ค่ะ
มันไม่อุ้มน้ำมันไม่ซับน้ำก็ได้ไปทำสมัยนั้นนี่ผมตอนผมเป็นแม่ทัพภาค
อ๋อ
4ก็จะ ทุกจังหวัดจะมีรองแม่ทัพไปจากภาค 2ก็ดีภาค 3ก็ดีภาค 1ก็ดี เอาไปทำแก้ปัญหาเรื่องน้ำ โดยเฉพาะยิ่ง ตอนนั้น พลตรีไพบูลย์
ค่ะ
ตอนนี้เขาเป็นผู้ช่วยบัญชาการบกเขาจะทำเยอะมากที่นราธิวาส
อ๋อ
นะครับทำพอทำปั๊บ เชื่อไหมครับสามารถจะเก็บน้ำไว้ในลำห้วย แล้วก็เด็กเล็กพวกอะไรก็จะลงไปเล่นน้ำมีความสุขและช่วงที่ทำเนี่ย คนที่เราบอกว่าชาวบ้านพวกผู้ชายไม่ค่อยออกก็จะออกมาช่วยกันทำพอมาช่วยกันก็คุยกันก็ลดความหวาดระแวงก็เริ่มมีความไว้วางใจกันปัญหาต่างๆก็จะลดลงไป
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับ
คือ
ผมคิดว่างานพัฒนาเนี่ยจะช่วยทำให้คนลดความหวาดระแวง
ค่ะ
ลดการที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันลงไปได้
ค่ะ
นะครับแล้วพอเราทำปั๊บก็สามารถจะดึงน้ำไปใช้ในการเกษตรได้นะครับ
อ๋อค่ะนี่ก็เป็นประสบการณ์ในการเอาแนวพระราชดำริ
ครับ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปทำฝาย
ครับทำฝาย
เพราะน้ำเนี่ยสำคัญมากและในภาคใต้ที่ท่านไปลองทำเนี่ยนะคะ
น้ำสำคัญมาก ครับ
ปกติจากการที่ เขาเก็บน้ำไว้ไม่ได้ถูกไหมคะถ้าอย่างนี้แล้วทำให้เขามีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเลยไหมคะ
ครับ มีน้ำใช้คือการนำฝายเช็คแดมฝายพระเจ้าอยู่หัวนี่ต้องยอมรับว่า ต้องซ่อมทุกปี
ค่ะ
และการทำฝายต้องให้มันออกมาจากใจต้องซ่อมการที่ซ่อมทุกปีมันดีตรงไหนรู้ไหมครับคนเราได้ไปทำร่วมกันได้คุยกันได้อะไรกัน
ค่ะ
ก็ ลดความหวาดระแวงลดความ และทำฝายนี่เนี่ยผมคิดว่าพอทำปั๊บก็ต้องเอาน้ำไปใช้ดึงน้ำไปใช้ให้ได้
ค่ะ
แล้วผมต้องขอบคุณอาจารย์เพทายปทุมทองซึ่งเป็น NGO
อืมค่ะ
มาจากทางเหนือมาช่วยพวกเรา และผมคิดว่าขณะนี้กองทัพบกมีความชำนาญในเรื่องนี้พอสมควรนะครับ
ค่ะ นี่เรื่องเกี่ยวกับน้ำนะคะในการที่จะ
ครับ
น้อมนำเอาพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้ในการเสริมสร้างสังคมสันติสุขเพราะท่านบอกว่าพอคนออกมาช่วยกัน
ครับ ครับ
ทำงานใช่ไหมคะเขาก็
ก็มีความเข้าใจการ
ได้คุยกันมากขึ้น
ยิ่ง ได้ซ่อมทุกปีก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่าทำฝายตัวนี้ไม่กี่ตังค์ครับ
<laughs> ค่ะ
แต่ถ้าไปเข้าระบบราชการตัว 4-5 พันแต่ถ้าเขาทำเองทีแทบไม่ต้องเสียตังค์
ค่ะ
คืออยากถ้ามีงบประมาณมาก็เป็นซื้อข้าวไปกินด้วยกันอะไรด้วยกันอย่างนี้ดีกว่า
อ๋อเท่ากับว่าเขามีความรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาของเขาที่พวกเขาต้องช่วยกันแก้ไขเองหันหน้าเข้าหากัน
ครับ ก็ต้องช่วยกันแก้ไขครับ ครับ
นะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่น่าสนใจมากทีนี้ในเรื่องโครงการอื่นๆที่เกี่ยวกับน้ำนะคะเห็นบอกว่าเกี่ยวกับทะเลก็สามารถนำพระราชดำริไปใช้ได้
ครับผม เป็นทหารเสือเป็นทหารเจอตามเสด็จพระนางเจ้า
ค่ะ
มีอยู่วันหนึ่งครับท่านไปที่นราธิวาส ท่านก็ไปเยี่ยมราษฎรที่ชายแดนชายทะเล ก็ปรากฏว่าราษฎรมาถวายฎีกา
ค่ะ
มาบอกว่า ตอนนี้จับปลาไม่ค่อยได้ ต้องไป หากินที่มาเลเซียไปรับจ้างตัดอ้อยไปทำนู่นทำนี่
อ๋อ อยู่กับทะเลแต่ไม่มีปลา
ไม่มีปลาเพราะว่าเจออะไรที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
เรือที่มันมีเครื่องมือทันสมัยมาลากเอาปลาหมดออกไปใกล้ๆไม่ได้ต้องไปไกล
ค่ะ อืม
ท่านก็รับสั่งให้ทำปะการังเทียมจำได้ไหมครับ
จำได้ค่ะ
ปะการังเทียมทำสมเด็จให้เอาท่านพลเอกนภพลบุญทัพก็ จัดการเป็นผู้บริประสานงานใหญ่เอารถไฟไปวางอะไรจากชายทะเล
ใช่ค่ะ
เป็นแนวปะการังเทียมหลังจากทำไม่กี่เดือนครับ ก็ปรากฏว่าปลาเริ่มมา ไข่มาวางไข่มาอะไรเยอะ
ค่ะ
สำหรับผมก็มีความคิดว่าณวันนี้เนี่ย จากการที่ทำอย่างนั้นท่านทำบ้านให้ปลาอยู่แล้ว
อืมค่ะ
แต่ว่าน้ำเนี่ยมันยังสกปรก จะเห็นว่าที่ปัตตานีอ่าวปัตตานีตอนผมเป็นแม่ทัพภาคสี่เนี่ย พอลงไปอ่าวปัตตานีพอเรือติดเครื่องมันจะเหม็น
ค่ะ
พอน้ำเน่าน้ำเสียลงทะเลหมด เราจากการที่มีความรู้เรื่องจุลินทรีย์โดยเฉพาะยิ่ง EM bond EM bond ก็คือเอาจุลินทรีย์ดีมาเก็บเป็นรูปก้อน
ค่ะ
จุลินทรีย์นี้เมื่อมันลงน้ำมันจะกินของเสียและคายออกซิเจน แล้วมันจะมีพวกรำพวกอะไรมันก็จะมีเกิดแพลงก์ตอน แล้วมันไปกินเลนก็จะเกิดแพลงก์ตอนขึ้นมามาก
ค่ะ
นะครับผมก็เอาโยนลงไปโยนเป็นล้านๆก้อนนะครับ
ค่ะ
สมัยนั้นก็ได้พลโทกิติพันธ์นพวงศ์ณอยุธยา เป็นคนดำเนินการหลัก ก็ไปทำที่อ่าวปัตตานีไปทำที่หัวเขาแดงที่สงขลา ทำที่คูเต่าที่หาดใหญ่
อ๋อค่ะ
เชื่อไหมครับว่าจากการที่ราษฎรเคยจับปลาได้วันละ300-600-700 บาท จับปลาได้วันละ 3-4 พันบาท ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
เพราะว่ามันเกิดแพลงก์ตอนขึ้นมา
ค่ะ
น้ำมันเริ่มสะอาด ปลามันสมมติมันไปไข่สัก100 ฟองมันก็ออกจะออกสัก 80-90% แต่จากเดิมออกไม่กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีแพลงก์ตอนพอมีแพลงก์ตอนปั๊บปลาใหญ่ก็จะมากินปลาเล็กก็จะมาเป็นทอดๆอาหารปลานะครับ
แพลงก์ตอนคืออาหารของ สัตว์
ซึ่งตรงนี้ยังสามารถพิสูจน์ได้
ค่ะ
นะครับ แต่ผมอยากจะให้ว่าทำเรื่องเหล่านี้ มันต้องเกิดความต่อเนื่อง นะครับ แล้วก็การที่ทำอย่างนี้ราษฎรก็จะมาช่วยกันก็ลดความหวาดระแวง ก็เกิดความไว้วางใจซึ่งกันและกันปัญหาก็ไม่มีนะครับ
ค่ะก็เรียกว่าผลเนี่ยจะได้ในทำนองคล้ายๆกัน
ครับ
กับเรื่องเมื่อสักครู่ที่เรื่องฝาย
ครับ
นะคะแต่ว่าเป็นประสบการณ์ในการที่อย่างไม่น่าเชื่อว่าสามารถที่จะเพิ่มปลาในทะเล
ครับ
ให้คนใช้เป็นอาหารได้มากขึ้นด้วย
แล้วตอนนี้นี่ หลายประเทศได้ไปทำเวียดนามก็เชิญคนของเราไปสอนนะครับเวียดนามผมประเทศไทยเรานักวิชาการเยอะอาจจะช้าไปหน่อยหรือเปล่าอะไรเนี่ยนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ ปีนังเกาะปีนังก็เคยไปโยนรอบเกาะปีนัง
อ๋อค่ะอันนี้ที่ปีนังทำตามนี่นานหรือยังคะ
ปีนังทำตามประมาณสักปี2 ปีนะเพราะปีนังไปดูที่ญี่ปุ่นมาด้วย
อ๋อ
แล้วปีนังมาดูการเคหะด้วย
อ๋อญี่ปุ่นก็ทำเช่นเดียวกันนี้
ญี่ปุ่นทำมาก่อนฮะ
อ๋อค่ะ เรียกว่าเราจัดได้ว่าเป็นต้นแบบตอนกลาง
แต่ทำไม่เยอะเท่าเรา
เราทำเยอะ
ทำเยอะเขาไม่ได้ทำทะเล
ทุกวันนี้ก็ยังทำกันอยู่ไหมคะเพราะว่าท่านก็ไม่ได้เป็นท่านแม่ทัพที่นั่นแล้ว
นะครับ ช่วงนี้ก็แผ่วลงครับ
แผ่วลง
ซึ่งราษฎรอยากทำแต่ไม่มีใครมาเป็นผู้นำผมอยากฝากถ้าเป็นไม่ได้ฝาก
อ๋อค่ะ
<laughs> คนรับผิดชอบนะ
นะคะก็เป็นสิ่งที่ท่านเคยทำมาท่านมั่นใจว่าดีแล้วก็ช่วยทำให้
ครับ ครับ มั่นใจฮะ และราษฎรเราคงหลอกเขาไม่ได้ถ้าดีเขาก็ดีไม่ดีเขาก็ต้องบอกไม่ดี
ค่ะ นะคะก็เป็นความเชื่อมั่นว่าเนี่ยโครงการที่มาจากพระราชดำริ
ครับ
เช่นนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ท่านมาทำต่อ
ครับ
ประยุกต์ช่วยชาวบ้านเนี่ยจะทำให้มีรายได้ดีมีโอกาสที่ร่วมคิดร่วมกันทำ
ครับ
แล้วก็จะได้ทำให้สังคมของเรามีสันติสุขเพิ่มมากขึ้น
ครับลดความหวาดระแวง
นะคะท่านเป็นแม่ทัพภาคสี่ตรงนั้นกี่ปีมาแล้วคะเนี่ย
2 ปีครับเป็น
หมายถึงว่านับมาถึงวันนี้ค่ะ
นับวันนี้ผมมาเป็นช่วยผบ.ปีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เกษียณมาแล้ว2 ปีกว่าเกือบ3 ปีแล้วครับ
เกือบ3 ปีแล้วนะคะแต่ว่าท่านก็ยังใส่ใจสนใจในเรื่องของความ เขาเรียกอะไรคะการพัฒนา
ครับ
ประชาชนในทำนองนี้อยู่เห็นบอกว่าท่านยังช่วยงาน ในลักษณะของการพัฒนาอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ
ตอนนี้ผมยังเป็นที่ปรึกษาของกรมการรักษาความมั่นคงภายในเป็นที่ปรึกษาส่วนประสานงานที่6ในเรื่องโครงการพระดำริ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นที่ปรึกษาขององค์การทหารผ่านศึกนะครับ
ประสบการณ์ของท่านพลเอกพิเชษฐ์วิสัยจรนั้นยังมีอีกเป็นจำนวนมากนะคะที่จะมาเล่าให้กับท่านทั้งหลายได้ฟังตอนนี้เราพักสักครู่ค่ะ
เทลงไปครับจากน้ำดำๆเทลงไปไม่ถึง5 นาทีจะเป็นสีชมพู
ค่ะ
เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันทำงานมันถูกแสงแดดเป็นสีชมพู
ตั้งแต่ยุคก่อน คนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มักโดดเด่นจนเป็นที่ต้องการ ก็เหมือนนักศึกษาที่นี่ ทุกหลักสูตรเน้นความคิดสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยสร้างสรรค์